สวัสดีครับขอเชิญฟังคำพยานนี้นะครับพระเจ้าส่งพระเยซูมาเพื่อคนของพระเจ้าจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์คำพยานนี้จะชี้ให้พี่น้องเห็นว่าพระเจ้าประทานชีวิตและชัยชนะให้คนของพระเจ้าจริงๆนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเจนสาริสาวิลเลียมนะคะ อยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ ก็อยากจะมาเป็นคำพยานอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับเรื่องของความแสนดีของพระเจ้า การจัดสรรจัดเตรียมของพระเจ้า การปกป้องของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตเจนแล้วก็ครอบครัวของเจนนะคะ ประมาณต้นปีเนาะ 2020 เราก็รู้ว่าเกิดเหตุการณ์โรคระบาดขึ้นนะคะ โควิด-19 นะคะ ระบาดทั่วโลกเลย ผู้ติดเชื้อในอังกฤษก็เพิ่มมากขึ้นเป็นจำนวนมาก จนกระทั่งนะคะ เดือนมีนาคม รัฐบาลของอังกฤษก็เลยประกาศล็อกดาวน์นะคะ แต่ว่าขอบคุณพระเจ้านะคะ รัฐบาลก็ช่วยเหลือ 80% ของค่าจ้างที่เราได้รับ แต่ว่าที่ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ เจนมีงานรับสอนพิเศษนะคะ ผ่านออนไลน์นะคะ ในการที่ว่าช่วยเหลือคนไทยนะคะ ที่เขาจะสอบในการขอวีซ่าถาวร แล้วก็ขอสัญชาติอังกฤษนะคะ เจนก็ทำหน้าที่เป็นติวเตอร์ตรงนี้ เป็นติวเตอร์ออนไลน์นะคะ ตอนช่วงนั้นนะคะ ขอบคุณพระเจ้าจริงๆเลย เพราะว่าผลกระทบจากเหตุการณ์โควิดนี้ ธุรกิจหลายตัวก็ปิดตัวลง หลายคนนะคะ ตกงาน หลายคนขาดรายได้ บางคนนะคะ ปิดกิจการไปเลย เพราะว่าไม่สามารถที่จะจ่ายค่าเช่าตึก ไม่สามารถที่จะมีเงินจ่ายพนักงานได้ รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือก็จริง แต่ก็ไม่ได้ cover ไม่ได้ครอบคลุมค่าใช้จ่ายทุกๆด้าน ทั่วโลกเนี่ยได้รับผลกระทบเรื่องนี้ แต่ว่าขอบคุณพระเจ้าที่ดูแลชีวิตเจน ตอนนั้นเจนก็อธิษฐานกับพระเจ้าบอกว่า พระเจ้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในสถานการณ์รอบโลกเนี่ย ลูกเชื่อและมั่นใจในพระองค์ว่าพระองค์จะปกป้องและพระองค์จะดูแลลูก พระองค์จะดูแลลูก ลูกจะปลอดภัย ลูกจะไม่ติดเชื้อ สดุดีบทที่ 91 เนี่ยค่ะ เจนท่องเลย ในความคิดของความเป็นมนุษย์ เมื่อเรามองสถานการณ์รอบข้างเนี่ย เราก็บอกว่าโอ้ สงสัยรายได้เดือนนี้เราต้องลดลงแน่เลย นักเรียนก็คงจะไม่มาเรียน เพราะว่าเขาก็ต้องเก็บตังค์ประหยัดค่าใช้จ่าย แต่ไม่เป็นไร พระเจ้าจะดูแลเรา เราจะมีรายได้เข้ามามากพอที่จะจ่ายค่าเช่าบ้าน ที่จะจ่ายค่าบิลต่างๆ รวมถึงส่งไปช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ของเรา ดูแลคุณพ่อคุณแม่ของเราที่ประเทศไทย เราก็อธิษฐานกับพระเจ้าบอกว่าลูกเชื่อและวางใจว่าพระองค์จะดูแลเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน พระองค์เจ้าข้า ไม่ว่าสถานการณ์ข้างนอกจะเป็นยังไง พระองค์จะให้ลูกมี มากพอที่จะดูแล ครอบครัวได้ ขอบคุณพระเจ้าจริงๆค่ะ เมื่อเราเชื่อและวางใจในพระองค์ ปรากฏว่า ตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นมานะคะ จนถึงตอนนี้ พระเจ้านะคะ อวยพรกิจการของเจนนะคะ การสอนออนไลน์ รายได้ มากกว่าตอนที่ไม่มีโควิด 2-3 เท่าเลยค่ะ 2-3 เท่าเลยนะคะแบบขอบคุณพระเจ้าจริงๆที่พระเจ้าดูแลคนของพระองค์จริงๆพระองค์ไม่เคย ผิดคำสัญญาที่พระองค์มีต่อ บุตรของพระองค์ที่พระองค์มีต่อประชากรของพระองค์นะคะเพราะฉะนั้นคำพยานนี้จะมาหนุนใจพี่น้องนะคะว่าพระเจ้าดูแลพี่น้องอยู่ขอแค่พี่น้องเชื่อและวางใจในพระองค์นะคะไม่ว่าพี่น้องจะเจอสถานการณ์แบบไหนอยู่นะคะพระเจ้าจะทรงดูแลพระเจ้าจะทรงอุ้มชูพระเจ้าจะทรงยกพี่น้องขึ้นให้เป็นหัวไม่เป็นหางพระเจ้าจะทรงอวยพรพี่น้องให้ขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลงพระพรของพระเจ้าจะติดตามพี่น้องขอแค่พี่น้องเชื่อและวางใจในพระองค์แล้วเราประกาศออกมาค่ะประกาศพระสัญญาของพระองค์ประกาศสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสไว้ในพระคัมภีร์ออกมาย้ำเตือนกับตัวเราเองให้ตัวเราเองมีความหนักแน่นในความเชื่อของเราไม่ว่าสถานการณ์ข้างนอกจะเป็นยังไงเราจะไม่หวั่นไหวเราจะไม่ได้รับผลกระทบด้านจิตวิญญาณของเราจะอยู่กับพระองค์ตลอดแล้วพระองค์ก็จะทำตามพระสัญญาของพระองค์แน่นอนนะคะก็ขอบคุณพระเจ้านะคะวันนี้คำพยานนี้นะคะหนุนใจพี่น้องทุกคนขอให้พี่น้องทุกคนนะคะเข้มแข็งในพระองค์นะคะขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสวัสดีค่ะ แมทธิวบทที่7ข้อที่11เพราะฉะนั้นถ้าพวกท่านเองผู้เป็นคนบาปยังรู้จักให้ของดีแก่ลูกของตนยิ่งกว่านั้นสักเท่าใดพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์จะประทานสิ่งดีแก่พวกท่านที่ขอต่อพระองค์
ขอบพระคุณมากที่ฟังคำสอนหรือคำพยานนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องหลายท่านที่ฟังเนี่ยอยากจะมาเป็นลูกของพระเจ้าและมีประสบการณ์กับพระคุณฤทธิเดชความแสนดีของพระเจ้านะครับเหตุผลที่มนุษย์มีปัญหาพ่ายแพ้เจ็บป่วยยากจนเศร้าใจอยากฆ่าตัวตายเพราะว่ามนุษย์เป็นคนบาป และพระคัมภีร์พูดหนังสือโรมบทที่6ข้อ23บอกว่าเพราะว่าค่าจ้างของความบาปคือความตายแต่ของประทานจากพระเจ้าคือชีวิตนิรันดร์ในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เพราะมนุษย์เป็นคนบาปเราถึงประสบความตายชนิดต่างๆเช่นความยากจน และก็สุขภาพที่ไม่ดีความเจ็บป่วยความล้มเหลวในชีวิตความเศร้าโศกแต่พระเจ้า ทรงรักเราและอยากให้เรากลับใจจากความบาปและรับชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ รับพระพร รับสุขภาพที่ดีและชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์พระเยซูมาในโลกนี้เมื่อ 2,000 กว่าปีมาแล้วพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า พระองค์รับความบาปของเราไปรับความตายของเราไป ที่ร่างกายของพระองค์ที่ไม้กางเขนผมอยากหนุนใจพี่น้องให้รับ ความรอด จากสิ่งชั่วร้ายเหล่านั้น และจากที่จะต้องไปตกนรกบึงไฟนั้นได้ไปสวรรค์กับผม รับเชื่อพระเยซูนะครับขอเชิญนะครับอธิษฐานว่าตามผมข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระองค์ยกโทษบาปให้ลูกด้วย ลูกขอกลับใจจากความบาป ขออัญเชิญพระเยซู องค์ผู้เป็นเจ้า ผู้กลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่3เข้ามาในชีวิตลูกณบัดนี้ ลูกขอเดินกับพระเยซู รับใช้พระองค์ เชื่อฟังพระองค์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ในนามพระเยซู เอเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมอธิษฐานขอพี่น้องได้พบคริสตจักรที่ดี ถูกสร้างชีวิต ดำเนินชีวิตที่รับใช้พระเจ้าพระเจ้าสอนพี่น้องเมื่อพี่น้องอ่านพระคัมภีร์ ขอพระเจ้าเมตตา ให้พี่น้องได้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเต็มไปด้วยพระพรของอับราฮัม ขอเชิญพี่น้องมาฟังคำสอนมากมายเพื่อที่จะได้เกิดความเข้าใจเรื่องของพระเจ้าและดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง และพี่น้องจะมีพระพรและชัยชนะในชีวิตนะครับ หวังว่าจะได้พบพี่น้องในงานประชุมฟื้นฟูต่างๆนะครับ และอย่าลืมนะครับพระเจ้ารักพี่น้องมากๆพึ่งพาความรักของพระเจ้าและพระคุณของพระเจ้านะครับกลับใจทุกๆวันนะครับขอบคุณครับ